นี้กับการมาร่วมงานเรียกว่าปีใหม่จีนกับทางพารากอนเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับผม ครับผมก็ที่จริงวันนี้นะครับก็มาร่วมงานจากสยามพารากอนนะครับเป็นปีกระต่ายครับผมแล้วก็จริงๆก็ดีใจมากๆก่อนอื่นเลยอยาก Happy New Year Happy Chinese New Year ทุกคนก่อน ครับก็วันนี้ก็จะมีโชว์พิเศษพิเศษครับผมของพี่แล้วก็มีโชว์ของทางพารากอนมาด้วยครับผมแล้วก็เขาบอกว่าที่จริงไฮไลท์ของวันนี้จริงๆแบบมีโชว์ที่ import มาจากประเทศจีนด้วย
อ่าแสดงว่าพีพีก็รอชมอยู่เหมือนกันด้วยคะ
ใช่ที่จริงรอดูอยู่เหมือนกันครับ
อ่าฮะกับ
งั้นพี่ขอสามคำให้กับโชว์ของพี
ลุควันนี้
อะไรนะ
กับลุควันนี้ก่อนนะวันนี้มา
วันนี้เป็นแบบเบาๆ
เบาๆอีกแล้วอ่ะ
เบาๆ ก็วันนี้วันนี้ก็แบบแต่งตัวเข้ากับทีมงานเนี่ยครับผมก็เป็นงานตรุษจีนก็แต่งตัวแบบว่าจีนๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้มีโชว์อะไรมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าน้องพี
วันนี้ที่จริงก็มีมีเพลงที่ไม่เคยร้องด้วยครับผมก็เป็นเพลงแบบความหมายดีๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพลงภาษาจีนครับผมที่ที่ที่มาลองครั้งนี้ที่แรกครับผม
กับแบบว่าตรุษจีนของเราอะค่ะมีความพิเศษยังไงกับเราบ้างไหมเอ่ย
จริงๆพี่ว่าเทศกาลนี้แบบที่จริงแบบเป็นคนแบบเชื้อสายจีนอยู่แล้วด้วยที่บ้านก็แบบคุณพ่อก็เป็นคนจีนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ผูกพันกับเทศกาลนี้มานานครับก็เฉลิมฉลองทุกปีก็ ปีนี้ก็ก็พิเศษเหมือนทุกๆปีเนี่ยแหละครับผมก็เป็นแบบเหมือนเป็นช่วงเวลาพิเศษที่ทำให้เราได้แบบได้อยู่กับครอบครัวเราด้วยได้แบบเฉลิมฉลองกับเพื่อนๆด้วยครับ
อย่างพี่อะคะมีกิจกรรมอะไรบ้างในช่วงตรุษจีน
ตรุษจีนเหรอฮะตรุษจีนก็ต้องมาช้อปปิ้ง
ใช่ อ่า
แต่ถ้าไม่รู้ว่าจะช็อปที่ไหนก็มาช็อปที่สยามพารากอน
งั้นแสดงว่าวันนี้เราก็คือมีช้อปปิ้งกันไปแล้วกับปีนี้
ช้อปปิ้งเขาบอกว่ามันเป็นคือแบบวันใช้เงินอะไรอย่างงี้ป่ะครับแล้วเราก็ต้องแบบใช้เงินไง
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
ไม่มีไม่มีผิดคอนเซ็ปต์อยู่แล้วใช่ไหมคะพี่พี
เดี๋ยวเขาหาผิดธีม
เออ
ครับผม
เออแล้วนอกจากเอ่อมามีโชว์มาค่ะของพารากอนเขามีแบบว่าเอ่ออะไรนะเชิดสิงโตใดๆอ่ะพีพีชอบในส่วนตรงนี้บ้างไหมคะ
ครับผมก็ที่จริงเคยเคยแบบว่าตอนเด็กๆเคยดูอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้ดูครับผมแต่ว่าพี่ว่าที่พิเศษของพารากอนวันนี้ก็คือแบบเขาจัดงานเฉลิมฉลองตรุษจีนอ่ะสิบวันเลยนะครับผมก็สามารถมาดูกันได้นะครับที่นี่ครับ
งั้นให้พีพีฝากงานดีกว่าค่ะว่าอ่าให้มาเที่ยวกันที่สยามพารากอนกัน
ได้ครับยังไงก็ฝากมาเอ่อเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนนะครับปีกระต่ายนะครับผมด้วยกันที่สยามพารากอนนะครับแล้วก็ยังไงแอบขายของเลยได้ปะ
ได้สิ
ยังไงก็ฝากเอ่อ fan meeting ด้วยนะครับผมเป็น PPKrit The First Fan Meeting นะครับ Lit and Glitter ครับผมก็จัดที่นี่เหมือนกันครับ Royal Paragon Hall ครับ
เหมือนวันนี้มาเจอเพื่อนรักด้วยที่น้องวิน
เพื่อนรัก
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 เป็นยังไงบ้างคะได้เจอ
ก็ที่จริงกับวินก็รู้จักกันมาตั้งแต่แบบสมัยแบบเรียนประถมด้วยกันอะไรอย่างงี้แล้วครับผมก็ก็ดีใจที่ได้มาแบบมาทำงานด้วยกันถือว่าแบบเป็นแบบบรรยากาศใหม่ๆเพราะว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกับวินน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมวันนี้ก็ได้มาก็แบบคุยเล่นกันบนห้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปกติ
เหมือน happy มาที่แบบแฟนๆเขาก็รอดูเราอยู่กันกับกับวินอะไรอย่างนี้
พี่ก็เรามากับวินเหมือนกัน
อ่าอ่า
อ่า แล้วแล้วต้องมีชวนกันช็อปไหมคะกับวินนี่คือมีชวนกันช็อปบ้างไหมคะ
ชวนกันช็อปเหรอครับวินเขาน่าจะช็อปของเขาอยู่แล้ว
ไอ้
ไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยวเดี๋ยวรอเสร็จงานก็เดี๋ยวลองชวนมาดูครับ
แล้วเรามีแบบว่าวันนี้มีอั่งเปาได้อั่งเปาพิเศษอะไรจากใครบ้างหรือยังคะอ่า
ขอหน่อย อั่งเปาเหรอครับก็ที่จริง ก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ขออั่งเปาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่จริงก็มีญาติญาติให้มาครับเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่บ้านก็กินข้าวนะกินข้าวรวมญาติกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีได้บ้างครับผม
ไหนๆพูดถึงฝากเอ่อ fan meeting ไปแล้วเนอะถามเลยถึงขั้นตอนไหนยังไงบ้างแล้วคะตอนนี้
fan meeting ใช่ไหมครับก็ตอนจริงตอนนี้ก็เหมือนอยู่ในขั้นตอนหลังจากเนี้ยจะเป็นการซ้อมแล้วคือการการวางแบบวางโชว์หรือว่าการวางอะไรต่างๆในในโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างจะเสร็จเกือบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงการซ้อมครับแล้วก็ วันจริงเลยครับ
อืมเรียกว่าตอนนี้ก็คือทุ่มเทกับงานนี้ก่อน
จริงๆหนักมากเลยครับจริงๆแบบเราลงคิวซ้อมกันเยอะมากเพราะว่านอกจากซ้อมเราก็มีงานอย่างอื่นด้วยไงครับผมมันก็พยายาม manage เวลาช่วงนี้ให้แบบได้ให้เราได้ซ้อมเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็พยายามจะทำให้ถึงแบบ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แฟนๆจะได้แบบจุใจเลยไหมกับงาน
จุใจไหมก็รอดูแล้วกันครับจริงๆเราตั้งใจมากๆจริงๆเหมือนที่พูดทุกรอบเลยว่าจริงๆแบบเหมือนเหมือนงานครั้งเนี้ยทำเพื่อแฟนๆจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะใส่ทุกอย่างเราอยากจะเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เป็นตัวเราที่เป็นมีความเป็นเราแล้วก็ทำให้คนเข้าใจเราในมุมมองใหม่ๆมากขึ้นด้วยครับผมใน fan meeting ครั้งนี้ครับ
จัดเต็มทุกอย่างเนี่ยคิดว่าแบบครบสิ่งที่เราอยากจะแบบส่งให้แฟนๆไหมคะครั้งนี้
หนูจะไม่เหลือกำไรแล้วนะจริงๆ แต่ตัดตัดจัดเต็มจริงๆครับผม
เรียกว่า
ผมไม่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับเพราะว่าเป็นเป็น fan meeting ครั้งแรกด้วยอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันยังไงยังไงแบบเราไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้มาเจอกันในงานครั้งนี้ด้วยเพื่อเพื่อจะเห็นมุมมองอะไรบางอย่างในตัวพีมากขึ้นด้วยครับ
นอกจาก fan meeting เรางานอื่นๆยังมีสามารถอัปเดตได้ไหมทั้งเพลงทั้ง อ่า
ก็จะมีเพลงครับผมก็หินหินแล้วกันว่าแบบ ได้เลยเนาะ ก็ปล่อยปล่อยเดือนหน้าครับผมก็จะเป็นซิงเกิลใหม่ของพี่เองครับวันไหนก็เดี๋ยวรอติดตามทางเอ่อโซเชียลมีเดียของทาง PPKrit Entertainment ครับผมแล้วก็ มีผลงานกับทาง จี ดี เอช ครับก็สามารถติดตามได้ครับผมเดี๋ยวรอทาง จี ดี เอช ก็ประกาศแล้วก็อัปเดตอีกทีครับ
สำหรับแนวเพลงค่ะเป็นยังไงบ้างต้องแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงไหม
ก็เป็นเพลงรักอะไรอย่างเงี้ย ปกติก็ไม่ค่อยทำเพลงรักอย่างเงี้ยครับก็เพลงนี้ครั้งนี้ก็จะเป็นเพลงรัก
จะออกมาช่วงวาเลนไทน์ใดๆหรือเปล่า
พูดเหมือนรู้อ่ะ ก็ใกล้ๆช่วงนั้นแหละครับผมรอรอติดตามแล้วกันครับว่าจะเพลงจะเป็นแบบรูปแบบไหนอะไรยังไงครับ
ครั้งนี้ยังมีการใส่ความเป็นพีพีเข้าไปเหมือนเดิมไหม
พี่ไม่เคยมีความรัก ก็ก็ที่จริงทุกๆเพลงแหละครับผมเราก็ใส่ความเป็นเราอยู่แล้วเรื่องราวของเราหรือว่ามุมมองที่เราอยากจะเล่าให้แฟนๆฟังให้ผู้ฟังฟังอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีความเป็นพีอยู่ในนั้นด้วยครับ
จะเป็นมุมมองความรักประมาณไหน
ความรักเหรอฮะ รักคือการให้ ก็ก็ที่จริงก็เป็นมุมมองความรักแบบว่าน่ารักน่ารักเนี่ยก็เล่าก็คือจะจบเพลงแล้วนะ
ก็หลอกอยู่เนี่ยหลอก
รอฟังรอฟังครับผม
นี่นอกจากแบบว่ารอฟังเพลงแล้วอะทุกคนน่าจะรอคาดหวังรอดู เอ็ม วี
เอ็ม วี
ใช่
ใครจะมาเล่นอ่ะรอบเนี้ย
ใครดีคะ
เนี่ยฮะ
พูดถึงการร่วมงานกับโปรดิวเซอร์บ้างค่ะ มีแผนหมายถึงว่าเพลงนี้จะร่วมงานกับโปรดิวเซอร์คนไหนเราคงจะมีเซอร์ไพรส์ไหม
เพลงนี้เหรอครับ ก็ที่จริงพยายามทำให้ทุกๆเพลงเปลี่ยนแบบโปรดิวเซอร์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ให้พี่เบลเป็นคน lead ด้วยแหละครับผมในการแบบช่วยเราดูในใน part นี้เพราะว่าเขามีความรู้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวรอดูว่าที่จริงแล้วเพลงเนี้ยใครจะเป็นคนแต่งหรือว่าจะเป็นแบบความรักรักแบบไหนอกหักแบบความแบบความรักแบบว่าหวานๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากให้ทุกคนรอติดตามครับผมเดือนหน้าแล้วครับใกล้มากๆแล้ว
ก็อัปเดตได้ตามช่องทางโซเชียลมีเดีย
ใช่ของทาง PPKrit Entertainment ครับ
อีกเรื่องหนึ่งช่วงต้นปีที่ผ่านมาไปเที่ยวแบบถูกใจมากเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ที่จริงมันก็มีไปจริงๆไปเที่ยวมาแค่สองที่ครับผมก็เป็นเป็นเกาหลีไปกับครอบครัวไปกับที่บ้านแล้วก็เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกรอบนึงก็ไปญี่ปุ่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนรูปที่ทะเลอันเนี้ยเป็นรูปเก่าๆจะเป็นรูปปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็นยังไงบ้างคะทริปเกาหลี
ก็จริงๆก็สนุกดีครับก็ก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศด้วยอากาศหนาวด้วยเปลี่ยนบรรยากาศแบบเออเราเราก็ได้แบบ feel หนาวๆไปกับที่บ้านด้วยไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทำอะไรหรอกครับไปก็แบบไปพักจริงๆเหมือนเราไปนอนเราแบบ
อ่า
เรานอนตื่นอีกทีแบบสามโมงบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ก็ไปแบบปล่อยจอยไม่ต้องมีแผนอะไรเลย
ใช่จอยๆก็ไม่ได้มี plan อะไรเลยครับผมก็
เหมือน
เป็นไงคะ
เดิน
ไปชาร์จแบตอะไรพวกเนี้ยแบบให้เรากลับมาสู้งานหรือเปล่าคะ
ๆก็ด้วยครับผมจริงๆก็เหมือนแบบมันคือช่วงเวลาพักเราที่เรารู้สึกว่าแบบเราอยากจะใช้เวลานี้จริงๆกับกับ เอ่อคนรอบตัวเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆให้เวลากับตัวเองด้วยแหละครับผมอืม
อย่าง exhibition ที่เพิ่งเปิดไป feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ Exhibition ที่เพิ่งเปิดไปก็ feedback ค่อนข้างดีนะครับผมเหมือนคนไปกันเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆเราดีใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วยจริงๆอ๋อลืมบอกเลยว่าจริงๆในนั้นก็มีมีตัว Fireboy ที่เป็น Remix Version ด้วยอยู่ในในที่ตัว Exhibition Exhibition นะครับผมเอ่อ Fireboy Experience ด้วยครับที่ Our Space ครับ
พี่พีอย่างแบบเอ่อในส่วนของเหมือนเหมือนช่วงนี้เนาะมีเรื่องของแบบว่าพวกบูลลี่อะไรพวกนี้เยอะอะ
ครับ
เราอะรู้สึกว่าคือ เอ่อเรามีส่วนผลักดันในส่วนที่แบบให้ไม่ให้เรื่องตรงเนี้ยซึ่งมันไม่น่ารักเนอะให้มันหมดไปยังไงบ้างไหมรู้สึกว่า
คือจริงๆพี่ว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลมากๆเลยครับผมเรื่องการวิวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าการแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเหมือนที่พี่เคยพูดกันไปว่าจริงๆแล้วเราเราทำสิ่งเหล่านี้ได้ครับผมแต่ต้องอยู่ในขอบเขตของกาลเทศะด้วยขอบเขตของการให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าทุกคนอย่าลืมว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่โซเชียลมันเป็นพื้นที่สาธารณะทุกๆคนสามารถเห็นได้ไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยอะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับผมอยากให้ทุกคน concern กันด้วยเพราะสุดท้ายอ่ะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราโพสต์ไปอ่ะคนที่อ่านอาจจะไม่ได้เป็นแค่เพื่อนเรา หรือเป็นพี่ๆเราอาจจะเป็นน้องๆเด็กๆแบบเล็กๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคน concern เรื่องตรงนี้กันด้วยครับแล้วก็จริงๆเรื่องการบูลลี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีอยู่แล้วครับผมก็ยังไงก็ พี่ว่าเราเราก็พยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีกว่าเนาะหมายความว่าจริงๆถ้าเราเราเราคิดอะไรหรือว่าเราอยากจะเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเปลี่ยน way จากการบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นการแบบเป็นการเล่นใน way อื่นๆไปอะไรเงี้ยแล้วแต่ความสนิทสนมที่เรามีด้วยครับ
โอเคค่ะงั้นฝาก
ครับผมยังไงก็เอ่อสวัสดีปีใหม่จีนอีกรอบหนึ่งนะครับผมเอ่อวันตรุษจีนนะครับยังไงขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆนะครับผมปีกระต่ายก็แบบว่าเด้งเด้ง เด้งเด้งๆไปข้างหน้า
โอเคขอบคุณค่ะ